หลายคนที่มาหาครูเงาะพบว่าครูค่ะหนูเป็นด็อกเตอร์ค่ะ แล้วหนูก็เป็นซึมเศร้าด้วยค่ะ มันได้มาแนบกันเพราะว่าวันที่หนูได้เป็นด็อกเตอร์แล้วหนูไม่รู้ว่าหลังจากนี้แล้วไงต่อ What's next คะครูเพราะหนูไม่มีเป้าหมายที่มันเป็นของหนูเลยทำไมการรู้จักตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญ แล้วที่สำคัญคือแล้วเราวันนี้รู้จักตัวเองจริงๆกันแล้วหรือเปล่า ตัวเราเราต้องเห็นด้วยตัวของเราเองใครบอกนะไม่มีทางที่เราจะเชื่อเลยเราเท่านั้นที่จะเห็นว่าตัวของเราจริงๆคืออะไรแต่ปัญหาคือเรามีโครงสร้างหรือเครื่องมือในการรู้จักตัวเองหรือเปล่า ทำไมการรู้จักตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญลองคิดดูนะพอเราไม่รู้จักตัวเองอะเวลาเราจะเลือกอะไรเราก็จะเลือกบนความคิดเขาว่ากันแบบนี้น่าจะดีอะเขาว่าแบบนั้นน่าจะดีคนนั้นเขาพูดว่าอย่างนี้นึกออกไหมคะจนทำให้การตัดสินใจอะไรต่างๆของเรามันเป็นเรื่องของเขามากกว่าเป็นเรื่องของเราจริงๆฉะนั้นนะคะวันที่ครูได้เรียนในศาสตร์3ศาสตร์ที่เป็นศาสตร์ที่สำคัญมากๆในชีวิตของครูเลยศาสตร์ที่1ก็คือศาสตร์การแสดงเป็นศาสตร์แรกที่ทำให้ครูง้อได้รู้จักตัวเองจริงๆได้เห็นหน้ากากที่ครูง้อใส่อยู่ทุกวันออกว่าเฮ้ยไอ้ที่เรา ใช้ชีวิตแบบโชว์ให้โลกเห็นนะว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนมั่นใจในตัวเองเราเป็นคนไม่กลัวใครแท้จริงแล้วอะ เราเอาหน้ากากอันนั้นมาเพื่อปิดบังความกลัวอะไรบางอย่างในชีวิตของเราศาสตร์ต่อมาที่ครูง้อได้เรียนมากขึ้นหลังจากการแสดงนำไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยานะคะ neuroscience นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของระบบประสาทของสมองของเราเรื่องของจิตใจของเรานะคะว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราอะทำสิ่งนี้เพราะมันมีเหตุแบบนี้และถ้าเราเปลี่ยนระบบความคิดแบบนี้มันจะส่งผลแบบไหนกับชีวิตของเรากับศาสตร์สุดท้ายค่ะที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ศาสนาเนี่ยแหละค่ะในวันที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนามันคือการรู้ธรรมะหรือธรรมชาติได้เห็นมีสติสัมปชัญญะได้รู้ตัวตนจริงๆว่าไอ้ที่เราเรียกตัวเราเองว่าเราอ่ะคนดีอ่ะมันดีจริงๆหรือเปล่าฉะนั้นวันที่ครูรู้จักตัวเองคือรู้จักว่าที่มากว่าเราจะมาเป็นเราวันนี้คืออะไรมาจากความกลัวตัวไหนเราถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการอะไรและที่สำคัญคือและเป้าหมายจริงๆในชีวิตของเราคืออะไรกันแน่พอเรารู้ปุ๊บไม่ว่าจะเป็นทางเลือกทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทางเลือกของการใช้ชีวิตความรักครอบครัวเพื่อนฝูงทุกอย่างมันชัดเจน